ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน ผ่านมาทางทงนา มาจอบเบิงเตาถ่านของคุณลุงแป๋มนะครับ บ้านยางบ่ออีนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งเป็นเตาถ่านอยู่กลางทงเลยครับ ก็ห่างจากหมู่บ้านเกือบกิโลนึงนะครับ ถือว่าอยู่ไกลอยู่ครับ อยู่กลางทงกลางท่าไปแล้วครับได้ยินว่าเพิ่นเผาถ่านนะครับ ไว้ใส่เอง เผาถ่านไว้ใส่เองนะครับ ไว้ใส่ในครอบครัวนะครับ เลยมาจอบเบิ่งเตาถ่านของเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นบ่อยู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายเตาถ่านของเพิ่นครับ เตาถ่านของคุณลุงแป๋มนะครับ เป็นเตาดินโบราณนะครับ เตาดินธรรมดาเฮานี่แหละครับ ขนาดครอบครัวเบิ่งลักษณะแล้วประมาณ น่าจะเจ็ดแปดถุงกระสอบหัวอาหารนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ตามเคยเคยได้ยินสูงสุดบ่น่าจะบ่ฮอดสิบนะครับ เดี๋ยวผมพาถ่ายรอบๆเบิ่งนะครับ ว่าเตาใส่ในครอบครัวเป็นแบบไหนนะครับ เตานี่น่าจะความสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งความสูงนะครับ อ่าหลังคา หลังคาเป็นหลังคาสังกะสีนะครับ มุงด้วยสังกะสี ความสูงกับเสมอหัวผมพอดีครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ความสูง ความสูงของเตาก็น่าจะช่วงเสมอท้องนะครับ เสมอท้องเขาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ ประมาณร้อยยี่ร้อยสามสิบครับ ลงไปข้างล่างอีกประมาณสามสิบเซนนะครับ ความกว้างน่าจะกว้างด้านในเมตรหนึ่งครับ น่าจะเมตรคูณเมตรครับบ่ถือว่าหลายบ่ถือว่าใหญ่เป็นเตาครอบครัวนะครับ อ่า ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับ เตานี้ความหนาของของเตาเสริมเหล็กครับ เบิ่งเบิ่งเห็นเพิ่นเพิ่นปักเหล็กไว้นะครับ ด้านหน้ามีก็มีมีห้อยเหล็กให้เห็นอยู่ครับ ถือว่าได้ดีนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมก็จริงแต่ว่าบ่บ่พังง่ายๆหรอกครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นแท่งเป็นสี่เหลี่ยมลายตั้งนะครับบ่บ่กว้างก็เลยบ่ได้รับน้ำหนักหยังหลายอ่ะเบิ่งภายในเนาะครับ ข้างใน มีหูอากาศนะครับหนึ่งสองนี่หูนี่ครับ ซึ่งเตานี้เตาว่างอยู่นะครับสามสี่นะครับ มีสี่หู ด้านข้างน่าจะเป็นหูอากาศแต่เพิ่นปิดไว้นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้งาน ช่วงนี้น่าจะเป็นการพักเตาอยู่นะครับ เดี๋ยว เบิ่งรอบๆนะครับน่าจะเป็นอ๋อถือว่าเพิ่นเผาไม้ขนาดใหญ่ได้อยู่นะครับเนี่ย ไม้นี่ก็ถือว่าใหญ่เติบครับเนี่ย น่าจะเป็นร่องรอยการเหลือเผาเหลือนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเพิ่นเผาเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกเทียเนาะครับเพราะว่าเบิ่งเบิ่งเราเห็นเพิ่นเตรียมฟืน เตรียมฟืนไว้ ตากแดดไว้ น่าจะให้มันแห้งก่อนนะครับเพิ่นน่าจะได้เอาเขาอีกครับฟืนของเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละครับเป็นไม้ยูคาไม้ สะเดา ไม้บ้านๆเฮานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นดินนะครับดินปวกเพิ่นซึ่งเพิ่นเตรียมไว้ นี่นะครับ ดินไว้ อาบน้ำเตานะครับ ถือว่าเป็นการเตรียมการของเพิ่นไว้นะครับ ครับผมคลิปนี้สถานีถ่านพาเบิง เตาถ่านในรูปแบบ ครอบครัวนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเฮ็ดเตาถ่านนะครับ ก็เอาเตานี่เป็นแบบก็ได้นะครับถือว่า เหมาะดีนะครับไว้ใส่เจ้าของเองเนาะครับ สังกะสีใส่อยู่ ห้าแผ่นนะครับ เสาสี่เสานะครับ เสาสี่ต้น แล้วก็เตาถ่านเตาขนาดน้อยๆครับมีหู้สี่หู้ เข้าไปได้สบายเลยนะครับคนเข้าไปนั่งได้ขนาดเม็ดคูณเม็ดนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เฮ็ดเตาถ่านนะครับท่านใดที่สนใจเบิ่งคลิปนี้นะครับของคุณลุงแป๋มบ้านยางบ่ออีนะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสถานีถ่านพามาเบิ่งเพื่อให้มือใหม่ได้ เอาไปเป็นตัวอย่างในการ ประกอบอาชีพหรือไว้ใส่เองนะครับ ถือว่า เป็นการสร้างรายได้อีกวิธีหนึ่งของการเผาถ่านนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆอีกเทีนึงนะครับว่า เพื่อ ท่านใดสนใจเฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ สถานีถ่านผ่านมาก็เก็บคลิป ดีๆไปให้เบิ่งนะครับว่า เพื่อมีประโยชน์ ให้แก่ผู้ที่สนใจสิ อยากสร้างเตานะครับ เบิ่งคลิปนี้ได้นะครับ ขนาดกระทัดรัดเลยครับ ใหญ่กว่าซุ่มไก่ อีกน้อยนึงนะครับประมาณนี้ ดินที่เพิ่นปิดเตาซ่อมเตาหรืออาบน้ำเตาก็จะเป็น จะเป็น มีทั้งหินทั้งเศษถ่านนะครับ ก็ถือว่า ใส่ได้บ่เป็นหยังนะครับ ครับสำหรับวันนี้สถานีถ่านพาชมเตาถ่านของคุณลุงแป๋ม แต่เพียงเท่านี้ครับครับสำหรับคลิปต่อไปเห็นเห็นทางใดงามๆเตาถ่านใด น่าเอาเป็น ตัวอย่างหรือเป็นปัญหาต่างๆเดี๋ยวสถานีถ่านจะพาเอามา ให้ท่านชมนะครับครับสำหรับวันนี้สถานีถ่าน พาชมแต่เพียงเท่านี้ครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ